ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Codeigniter ชุดที่ 25 นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการ ทำ URL ของเราให้สั้นกระชับนะครับ ตามรูปแบบของเรานะครับ โดยใช้คลาส โดยใช้ไม่ใช่คลาสโดยใช้ config ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า router นะครับ router นี้นะครับจะช่วย ทำให้ URL ของเรานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยคลาสคือ controller นะครับ method แล้วก็ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับแบบนี้ มันก็มีวิธีทำให้ URL ของเราเนี่ยสวยงามได้นะครับ โดย ผ่าน ไป config ที่ตัว router นะครับนะ โอเค วิธีการทำนะครับก็ให้ไปที่ config นะครับ folder config แล้วไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า route นะครับ route ผมคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งไฟล์ route เนี่ยเราเคยใช้มาแล้วครับ ในตอนต้นที่เราตั้ง default controller นะครับ ที่ตอนที่เราสร้าง default controller ที่ให้เราไปทำ product นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือตัว route ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกให้รู้ว่าเนี่ย ถ้า default controller เนี่ยให้มาที่ product นะครับให้ไปทำงานที่ ให้ controller ที่ชื่อว่า product เป็นตัว default ตัวเริ่มต้นนะครับ <coughs> ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำให้ URL ของเราสั้นและสวยนะครับ มันก็มีวิธีการทำดังนี้นะครับ ก็คือ ให้ท่านเปิดไปที่ user guide ของท่านนะครับ ก็ไปที่ URI routing นะครับ ในนี้ก็จะบอกไว้นะครับ วิธีการทำนะครับก็ ให้ท่านทำอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟล์ routed มาแล้วนะครับ ตัวแปรที่จะใช้ในที่นี้คือต้องใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า string route ครับ route แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปข้างในนะครับ ใส่ก้ามปูเปิดและปิดแล้วก็ เครื่องหมายคำพูดที่อยู่ข้างในนะครับ จากนั้นให้ท่านใส่คำที่ท่านต้องการนะครับ ใส่เข้าไปยกตัวอย่างเช่นผมจะใส่คำว่า โชว์แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็เท่ากับ แล้วก็ใส่คำสั่ง เส้นทางที่ท่านต้องการให้ไปนะครับยกตัวอย่างผมจะให้มันไปที่ controller นะครับ ที่ชื่อว่า upload แล้วก็ไปยัง method OK นะครับ เพียงแค่นี้ <coughs> นะครับ codeigniter มันก็สามารถดูได้แล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม URL ของเรา ขึ้นด้วยโชว์ปุ๊บ มันจะไปวิ่งหา controller แล้วไปวิ่งหา method นั้นๆให้เองอัตโนมัตินะครับเราลอง run ดูนะครับ ให้ท่านไปที่ controller นะครับ ที่ของอัปโหลดของเรานะครับ จากนั้นสร้าง method ชื่อ OK นะครับ ให้ท่านใส่ echo OK เข้าไปตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันโอเค จะสั่งให้ echo OK ออกมานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราจะมายัง method OK เราต้องทำยังไงครับ ต้องใส่ controller แล้วก็ตามด้วยโอเค มันถึงจะโอเค แต่ทีนี้เราเปลี่ยนเส้นทางใหม่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพิมพ์คำว่า show เข้ามา จะให้มันวิ่งมาอัปโหลดโอเคเลยลองดูนะครับ จากอัปโหลดโอเคเราใส่คำว่า show เข้าไป เห็นไหมครับ มันก็ echo OK โดยที่เราไม่ต้องไปสร้าง controller ที่ชื่อว่า show เลย เห็นไหมครับ ทีนี้เราลองหลาย ๆ ตัวแล้วกันนะครับ ว่าผมใส่จริงแล้ว ถ้าเป็น A A A 3ตัว ให้ไปอัปโหลด อัปโหลดเฉยๆในที่นี้ผมกำหนดให้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราพิมพ์ URL ว่า AA นะครับ จะให้มันวิ่งไปที่ controller ที่ชื่อว่า upload อัตโนมัติลองมาลองดูนะครับ A 4ตัว เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมายังอัปโหลดโดยอัตโนมัตินะครับ ไปอัปโหลดและ index นะครับ ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่า เราใส่แค่ 3 ตัวล่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าไม่เจอครับ ซึ่งเราได้กำหนดอะไรครับ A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  มา 4 ตัวนะครับ มันก็จะวิ่งไปหาอัปโหลดเลย นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ ส่งค่าอื่นๆที่อาจจะเป็น FB อาจจะเป็นอะไรพวกนี้ครับ เราจะทำยังไง มันก็จะมีวิธีการส่งตัวแปรนะครับ ซึ่งจะมี 2 ลักษณะคือ จะเป็นลักษณะของ num ก็คือตัวเลข กับค่าอะไรก็ได้ นะครับ ที่จะส่งไป ถ้า num เนี่ยจะส่งได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น any ก็คือส่งได้ทุกค่าเลยครับ ที่เป็น character นะครับ ก็คือ1 2 3 4 5 6หรือจะเป็น ABC กไก่อะไรพวกนี้ครับ มันส่งได้ไหม เราลองวิธีนะครับดูนะว่าเราจะส่งไปยังไง โอเค เดี๋ยวให้ท่านสร้าง ไปที่อัปโหลดนะครับ ให้สร้าง method ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องแล้วกันนะครับ ตรงmethod ของ OK นะให้ท่านใส่พารามิเตอร์เข้าไปตัวหนึ่งอาจจะเป็น string id ก็ได้ครับ จากนั้นเราจะ echo id กัน เห็นไหมครับ ในที่นี้ก็คือ controller ชื่อว่า upload method ชื่อ OK โดยมีค่าพารามิเตอร์เป็น id นะครับ โดยปกติแล้วเราจะเข้ายังไงครับ upload slash ok slash 1 นะครับ มันก็จะออกค่า 1 ถ้าเป็น 3 จะออกค่า 3 ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะส่งค่าตัวเลขมาให้ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็ไปที่ router เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ ผมจะใช้ string route นะครับ ตามด้วย product นะครับ ก็ใส่วงเล็บ แล้วก็ใส่ค่า colon แล้วก็ตามด้วย num แล้วก็วงเล็บปิด ตัวนี้จะบอกให้รู้ว่าเราจะส่งตัวเลขมานะครับ ก็คือค่าขึ้นต้นด้วย product แล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ จะเท่ากับ upload controller upload แล้วก็ method OK แล้วก็ string 1 string 1ก็คือแทนค่าตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีมากกว่า1ก็เป็น string 2 string 3 string 4ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มันจะนับตัวที่เราใส่เข้าไปให้นะครับโอเค เรามาลองดูกันนะครับ ในที่นี้เนี่ย URL ของเราจะได้คือจะขึ้นต้นด้วย product และตามด้วยตัวเลขนะครับ มันจะวิ่งไปหา controller upload method OK แล้วก็ตามด้วยค่าของมันนะครับ โอเค เราลองดูนะครับ product แล้วก็1เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ product product upload โอเค string 1 upload โอเค1 product string อ๋อ พอดีผมสร้าง controller ซ้ำนะครับ เอาเป็น product เติม s แล้วกันนะครับ product เติม s โอเคเห็นไหมครับนะแค่นี้นะครับ เราจะสามารถใส่ได้แล้ว แต่ทีนี้ในกรณีที่ว่า เราไม่รู้เราต้องการที่จะสร้าง URL ให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราจะใส่ข้อความบางคำเข้าไปแล้วก็อ้างอิงตัวนี้เข้าไป เราจะทำยังไงครับในกรณียกตัวอย่างเช่น เราต้องการสร้าง URL แบบยาวๆนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นวิธีรูปแบบหนึ่งที่ผมทำนะครับนะโดยที่เราอ้างอิง ID เข้าไปด้วยนะครับและให้มันวิ่งไปวิ่งหานะครับ ผมต้องการให้มันโชว์ว่า product id 2 html ผมต้องการให้มันจะโชว์อย่างนี้ผมจะทำยังไงวิธีการนะครับของมันก็คือให้ท่านไปที่ router นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านใส่ สมมติผมต้องการ URL อย่างนี้ผมก็ก๊อปเลยครับ ผมก็มาวาง นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าเป็นอะไรแล้วก็ใส่วงเล็บ colon แล้วก็นำวงเล็บปิด .html มันจะวิ่งไปตรงนี้ให้นะครับลองดูนะครับ product ID นะ product ID ต่อ save โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งไปนี้ให้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ มีมากกว่านั้นนะครับ มากกว่านั้นเราก็สามารถสร้างไปได้อีกนะครับ วิ่งไปหาตัวอย่างเช่นเรามีค่ามากกว่า1ตรงนี้นะครับ ผมใส่ค่าค่าหนึ่งเข้าไป id 2ต้องการส่งไปทั้งสองค่าโดยให้ใส่เป็น router ด้วยเราก็ต้องใส่อะไรครับ สมมติว่า ผมใส่ ตัวเลขเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวเลขซ้อนตัวเลขนะครับ ก็คือมันจะเรียงตามนี้คือ string 1ก็คือค่านี้แรก ทับ string 2อีกทีหนึ่งก็คือมันจะเรียงค่า string 1แล้วก็ string 2 URL ของเราจะได้ product ขีด id ขีดตัวเลขขีดล่างตัวเลขแล้วก็ .html เรามาลองดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ เพราะว่า รูปแบบของ method ของเราจะรับค่าพารามิเตอร์มา 2 ตัวนะครับ string id ตัวแรกกับ string id ตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นค่าของ router ของเราเนี่ยที่เรากำหนดไปให้ด้วย มันก็รับค่าทั้ง 2 ตัวเห็นไหมครับ URL ของเราได้นะครับ ก็คือ URL ของเราจะได้2ต่อ2อย่างนี้เห็นไหมครับ มา echo ได้เหมือนกัน โอเค อย่างนี้ครับ พอได้นะครับ พอได้อะไรทีนี้เราต้องการที่จะ ส่งค่าอะไรก็ได้นะครับ มา โดยที่บางครั้งเนี่ย ค่าจากที่เรารับค่ามา มันอาจจะเป็นตัวเลขผสมกับตัวอักษรแล้วก็ต้องใช้ any นะครับ any เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะ เอาค่าเนี่ยไปเช็ค เราก็ กำหนดตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่ง ก็จะรับค่าตัวที่2แล้วก็ใช้ string 2ก็คือเราก็เอาตัวนี้ไปนะครับ ส่วน controller เราก็รับแค่ตัวเดียวนะครับ ในที่นี้เราก็จะบอกให้รู้ว่าเราให้ค่ามันไปยัง controller upload method OK แล้วก็ตามด้วยค่าที่2ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวที่1นี่ตัวที่2นะครับโอเคเราลองดูกันนะครับ เห็นครับมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น พิมพ์อะไรก็แล้วแต่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1 2 3 MD ปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่ มันไม่เรียงให้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นค่าที่ท่าน จะใส่เข้าไปเนี่ยมันจะต้อง เรียงตามนี้เท่านั้นนะครับนะ โอเคแต่มันก็มีวิธีแก้ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะใช้regular expression นะครับซึ่งเป็นรูปแบบการจัดรูปแบบของ PHP นะครับที่เป็นรูปแบบเฉพาะนะครับ ว่าค่าที่เราใส่ไปเนี่ยควรจะเป็นอะไร ในที่นี้เนี่ยผมต้องการที่จะเอาค่าที่2ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่นำที่2เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ใส่ exception regular exception นะครับในที่นี้ผมจะรับ a ถึง z นะครับ ก็คือจะรับค่า a ถึง z นะโดยที่ตรงนี้เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวเลข พูดออกมาดี ตืดตืดตืด บวก โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะใช้งานได้เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกรอกอะไรเข้าไปก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ any ก็ได้นะครับจัดรูปแบบให้มันรับแต่ตัว ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ A ถึง Z ถ้าใส่ตัวใหญ่ได้ไหม ไม่ได้นะครับมันก็จะ error นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องประยุกต์มันก็คือ A ถึง Z แบบนี้นะครับ มันจะได้ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ และรูปแบบการรับค่าของมันนะครับก็คือมันจะรับค่าภายในวงเล็บนะครับไปก็คือเป็นตัว string ตัวที่1แล้วก็ string ตัวที่2นะครับ ถ้าเรามีค่ามากกว่า2นะ เห็นไหมครับ แค่นี้ URL ของเราจะสั้นลงนะครับนะแล้วก็เขียนเข้าไปในนี้ได้เลยนะ วิธีการใช้ router ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ <coughs> โอเค ถ้าท่านใดมีปัญหาอะไรที่สงสัยครับ เกี่ยวกับ router นี่ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ ต้องลองดูนะครับ ลองดูว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนอะไรนะเข้าไปนะครับ โอเค ผมลองกับ ไฟล์ htaccs นะครับ ผมไม่สามารถที่จะเขียนแบบนี้และรันได้นะครับ ผมสงสัยว่ามันน่าจะอ่านจาก controller เลยนะครับ แล้วไปเปรียบเทียบเอา ผมก็เลยเขียนตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานก็ต้องมากำหนดที่ router นี่ที่เดียวนะครับ หมอจะวิ่งไปหาตามที่เราเขียนให้นะครับ โอเค สำหรับชุดที่ 25 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในชุดต่อไปสำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ